สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องแอปพลิเคชันนะครับผมก็คือแอปพลิเคชัน Zoom ครับผม เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ฟรีแล้วก็ใช้ดีนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอามาอธิบายให้รู้จักแอปแอปนี้กันดีกว่าครับผมโดยแอปตัวนี้นะครับหลักๆก็คือใช้ประชุมทางไกลครับผมประชุม conference โดยสามารถสื่อสารและพูดคุยเห็นหน้าตากันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับผม แอปตัวนี้จะถูกออกแบบมาเพื่อรูปแบบประชุมและเห็นหน้าได้ชัดเจนครับผม ส่วนข้อดีของมันก็คือเราสามารถเปิดหน้าจอสามารถโชว์สไลด์หรือโชว์ Presentation ขณะที่พูดได้ด้วยครับผม สามารถประชุมรวมกันได้ถึงหลักร้อย แต่ว่าต้องเป็นเวอร์ชันที่ต้องเสียตังค์แล้วนะครับ ส่วนแบบฟรีแบบจำกัดก็จะสามารถจำกัดคนอยู่ที่ 50 คนครับผม สามารถโหลดฟรีทั้งได้ สามารถโหลดฟรีทั้ง Android และ iOS นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูหน้าตาของแอปแอปนี้กันดีกว่าครับ อย่างแรกเลยนะครับคือเข้าไปที่ App Store ครับผม แล้วเราก็search คำว่า Zoom ครับ Zoom หน้าตาก็จะเป็นรูปกล้องนะครับผม แล้วก็กดดาวน์โหลด ส่วนผมกดดาวน์โหลดแล้วครับผมก็เกิดเราสามารถกดเปิดได้เลยครับ พอเราเข้ามาหน้าจอแรกนะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างของ Meet and Chat ครับผม โดยหลักๆครับจะใช้อยู่แค่ 2 ฟังก์ชันก็คือ New Meeting แล้วก็ Join ครับผม แต่ลำดับแรกก่อนนะครับ ก็คือเราต้องมา Sign In ก่อนครับ สำหรับผมได้ทำการ Sign In แล้วนะครับผมเป็นอีเมลของผมนะครับ แต่สำหรับท่านที่ยังไม่ Sign In ก็กด แล้วก็กด Sign In ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เรา Sign In หรือลงชื่อเข้าเรียบร้อยแล้วครับ เรามาดูฟังก์ชันต่อไปดีกว่าครับ ฟังก์ชันต่อไปก็คือเป็น New Meeting นะครับ New Meeting เรากดเข้าไปดูเลยครับ จะมีขึ้นมา 2 คำสั่งก็คือ Video On กับ Your Personal Meeting ID ก็คือเป็น ID หลักที่เราจะใช้ เป็น ID หลักที่เราจะใช้แบบเป็นหัวหน้าห้องนะครับผม เราสามารถแชร์ให้เพื่อนและเพื่อนเข้า ID นี้เราจะสามารถเข้าห้องประชุมได้ครับ ต้องจำดีๆนะครับผมพอเราเช็คอะไรเสร็จแล้วก็กด Start Meeting ได้เลยครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม โอเค ระบบกำลังเชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดกล้องนะครับผม เมื่อเราเข้ามาใน ตัวนี้ครับจะเป็นเสมือนแล้วเราเป็นหัวหน้า เหมือนเราเป็นหัวหน้าการประชุมนะครับ เราสามารถที่เราสามารถเปิดกล้อง หรือเราสามารถปิดไมค์ได้ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าต่างของแต่ละส่วนกันดีกว่าครับ หน้าต่างแรกนะครับก็คือเป็นตัว Mute นะครับ ก็คือเป็นลำโพง เราสามารถปิดลำโพงตัวเองก็ได้ หรือเปิดลำโพงตัวเองก็ได้ครับผม ต่อมาก็คือเป็น Start Video ครับ Start Video คือเราสามารถเปิดกล้องหรือไม่เปิดกล้องก็ได้ครับ แล้วระดับถัดมาก็จะเป็น Share Screen ครับผม Share Screen ตัวนี้นะครับในสมมติถ้าเป็นของคอมพิวเตอร์นะครับ เราสามารถ แชร์เป็นไวท์บอร์ดก็ได้ครับ แต่ว่าที่เป็นเวอร์ชันของโทรศัพท์ ฟังก์ชันก็จะน้อยลงครับผม พอเข้าไปที่คำว่าสกรีนนะครับ พอจบสกรีนเสร็จนะครับผม สำหรับคำสั่งว่าสกรีนนะครับ จะเป็นสกรีนของหน้าจอโทรศัพท์นะครับ เหมือนจะแสดงหน้าจอโทรศัพท์ตัวเองขณะที่การใช้งานครับผม จะดูแบบว่าการใช้งานของโทรศัพท์แล้วก็พูดไปได้ครับผม เดี๋ยวถัดมาก็จะเป็นพูดของเรื่องรูปภาพหรือ photo นะครับ พอเราเลือกของ photo เสร็จปุ๊บก็จะมีคำสั่งขึ้นมาก็คือเลือกรูปภาพ อนุญาตให้ถึงรูปภาพทั้งหมดหรือไม่อนุญาตเลย ครั้งนี้ผมจะกดอนุญาตให้เข้าถึงรูปภาพทั้งหมดนะครับ พอถึงหน้านี้แล้วใช่ไหมครับ เราสามารถเลือกรูปที่จะนำ Presentation ได้ครับ ขออนุญาตเลือกรูปสักครู่นะครับ เอาเป็นรูปนี้ รูปนี้ รูปนี้ แล้วก็เป็นรูปนี้แล้วกันนะครับ เมื่อเรากดยืนยันเสร็จปุ๊บ เราก็สามารถพูดไปแล้วก็เป็น Presentation ไปได้ครับ เราสามารถเลื่อนแล้วก็อธิบายรูปภาพได้นะครับ แล้วก็ลำดับถัดมานะครับ คือจะเป็น Stop Share นะครับ สามารถเราหยุดแชร์ได้แล้วลำดับถัดมาก็จะเป็นพวกเป็น iCloud Drive Dropbox Microsoft Office OneDrive Microsoft SharePoint Google Drive พวกนี้จะเป็นเกี่ยวกับเป็นแอปพลิเคชันอื่นที่เราสามารถดึงข้อมูล Presentation จากแอปพลิเคชันอื่นมาใน Zoom ได้ครับผม ส่วนถัดมาก็จะเป็น Participate Participate ก็คือเราสามารถ invite สามารถเชิญ หรือสามารถเชิญคนอื่นได้ เช่น เชิญทางอีเมล เชิญทาง message หรือว่าส่งลิงก์ให้เพื่อน เพื่อนสามารถเข้าห้องประชุมเราได้ครับ สำหรับการประชุมอยากให้ทุกคนเงียบ เราสามารถกด Mute All นะครับ เพื่อทำการปิดเสียงของผู้ร่วมประชุมทั้งหมดนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาดูปุ่มตัวเลือกทางอื่นดีกว่าครับ สำหรับสมมุติถ้าเราอยากแชทกับเพื่อน เราสามารถอยากแชทกับผู้ร่วมประชุมนะครับ เราก็กดปุ่มแชท แล้วทุกคนก็จะเห็นสิ่งที่เราพิมพ์ไปครับ อย่างเช่น ฮัลโหล ทุกคนก็จะเห็นคำพิมพ์ของเรานะครับผม เราสามารถส่งข้อความแล้วจะขึ้นได้ครับ เพื่อแจ้งเตือนของเรา พอเสร็จจากแชทเสร็จปุ๊บ สักครู่นะครับ เป็นความปลอดภัย Security เราสามารถดูได้ว่าความปลอดภัยของห้องเราขนาดไหน จะเป็นล็อก meeting คือล็อกการประชุมไปเลย ไม่สามารถให้เข้าได้แล้ว หรือเราสามารถรอประชุมต่อได้ หรือเป็น Hide and Profile Picture เราสามารถซ่อนรูปภาพโปรไฟล์ส่วนตัวได้เพื่อไม่อยากเปิดเผยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Share Screen Share Screen ให้คนอื่นเห็น Chat with ที่ก็คือสามารถแชทกับทุก เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะแชทกับใคร อย่างเช่นเราไม่แชทกับใครเลย หรือแชทกับหัวห้อง หรือจะแชทกับ Public หรือสามารถเราแชทกับทุกคนได้ครับผม เดี๋ยวลำดับไปผมจะพูดถึงฟังก์ชันต่อไปนะครับ ก็คือฟังก์ชัน Join ครับ ฟังก์ชัน Join มันจะมีหลักๆก็ครับ ก็คือ Meeting ID นะครับ Meeting ID ก็คือ Meeting ที่เราต้องใช้รหัสของหัวหน้าห้องในการเข้าครับ ของผมลองใช้เป็นตัวนี้นะครับ เป็นรหัสของผมคือ 9753075463 นะครับ 9753075463 เช็คความเรียบร้อยครับ โอเค ก็คือการจอยเข้ามาในห้องเราสามารถเปลี่ยนชื่อตัวเองได้ครับ ผมอาจจะเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาไทย Sujinda แค่ Sujinda กดจอย แล้วเราจะทำการรอสักครู่นะครับ แล้วก็จะเข้าไปสู่ห้องที่เราทำการประชุมได้ครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ทีนี้เราสามารถเข้ามาในห้องที่เราทำการประชุมนะครับ เราสามารถฟังก์ชันก็คล้ายๆกับหัวหน้าห้องเลยครับ เราสามารถทั้งปิดวิดีโอ หรือเราสามารถปิดไมค์ได้ครับ เราสามารถแชทปกติเหมือนกันครับ เหมือนหัวหน้าห้องปกติเลยครับ สำหรับสมมติถ้าเราจะเลิกการประชุมเรากด End Meeting for All นะครับ ก็คือปิดการประชุม หรือว่าถ้าท่านอยากออกมาเฉยๆ กดแค่ Leave Meeting นะครับ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ